สสในพื้นที่จะ happy มากถ้ามหาดไทยอยู่ในมือของพรรคเขา นี่แหละจึงเป็นที่มาที่ทำไมคุณทักษิณถึงบอกว่า กระทรวงมหาดไทยมันเป็นกระทรวงหลักนะ แต่มันยังไม่ค่อยถึง เหลือเวลาอีก2 ปีเองมันก็จำเป็นนะที่มหาดไทยต้องทำงานให้เต็มที่พูดง่ายๆคือจะเอากลับมาให้อยู่ในมือ พรรคเพื่อไทย พิธีกรก็บอก <coughs> คือ3คนเนี่ยเขาระดับซือแปะแล้ว พิธีกร3คนเนี่ย3บก.เนี่ยเขาก็จี้ถามต่อเลย อ่ะ ถ้าเกิดมหาดไทยควรอยู่ในมือพรรคเพื่อไทย แล้วเพื่อไทยกล้ายึดไหมล่ะ เพื่อไทยกล้ายึดมหาดไทยไหม ถามคุณทักษิณคุณทักษิณสะอึกนิดนึงแล้วก็บอกว่า ผมยังไม่ได้ถามหัวหน้าพรรคเลยนะ คือใครก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วคุณอุ๊งอิ๊งคือใครก็คือลูกคุณทักษิณไงถ้าจะให้วิเคราะห์อ่ะ การที่มหาดไทยจะมาอยู่ในมือเพื่อไทยอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันอ่ะมันต้องพูดคุยกัน พูดง่ายๆคือคุณทักษิณพยายามจะบอกว่า อย่าไปเรียกว่ายึดเลยมันคือ ก็ต้องพูดคุยกันอ่ะมันก็พูดคุยกันได้พรรคร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะให้เพื่อไทยอ่ะเข้าไปทำบ้างใช้คำนี้นะเพื่อให้เพื่อไทยเข้าไปทำบ้างคือเข้าไปทำงานของมหาดไทยบ้าง จะได้ทำนโยบาย ให้ถึงประชาชนสักที คำถามแรกๆคุณทักษิณตอบยังแบบ ดูยังเกรงใจภูมิใจไทยอยู่นะ แบบพูดไม่ค่อยเต็มปาก แต่พอพิธีกรซักไปซักมาซักไปซักมาเฮ้ย ชักเริ่มแบบพูดแบบ ไม่เกรงใจอ่ะ ชักโบ๊ะบะแล้วเฮ้ยมันโดยหลักการมันต้องมาอยู่ตรงนี้กระทรวงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ต้องเข้าใจอะไรเงี้ยถ้าทวงมหาดไทยจริงๆจากภูมิใจไทยเนี่ย คิดว่าภูมิใจไทยก็จะถอนตัวไหม คุณทักษิณก็บอกว่า เฮ้ยคิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ คิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่อง เขา คงไม่ถอนมั้งภูมิใจไทยคงไม่ถอนตัวมั้ง เราก็ไม่อยากให้เขาถอนนะ อยากให้อยู่ด้วยกันไปแบบนี้แหละ พิธีกรถามต่อก็แล้วถ้าเขาอยู่ไม่ได้อ่ะเพราะว่าจะไป เอามหาดไทยอ่ะกล่องดวงใจเขาอ่ะแล้วถ้าเขาอยู่ไม่ได้ล่ะ คุณทักษิณบอก อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ เราควบคุมไม่ได้อ่ะการตัดสินใจของแต่ละพรรคเราก็ควบคุมไม่ได้ก็ ถ้าแปลไทยเป็นไทยก็ แล้วแต่เอาสั้นๆก็แล้วแต่ นักข่าวก็ไปถาม อีกคนหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้ นายกอุ๊งอิ๊งนายกแพทองธาร ก็พยายามไปถามนักข่าวสภาพยายามไปถามคุณอุ๊งอิ๊งไม่ยอมตอบเดินไปเดินมาในสภา เดินผ่านทีนักข่าวพยายามแบบจะถามก็ไม่ตอบไม่ตอบเดินหนีเดินหนี นักข่าวก็ตะโกน คุณพ่อไปให้สัมภาษณ์แบบนี้อะไรก็เดินไม่ยอมตอบ หันมาคุยเล่นบ้างอะไรบ้างนี่หน่อย จน ตอนหัวค่ำจะกลับออกจากสภา นายกไม่หยุดพยายามเดินผ่าน นักข่าวเห็นแล้วว่าไม่หยุดใช่ไหมไม่เป็นไรไม่หยุดเดินตามเลยเดินตาม เอากล้องพวกบรรดาช่างภาพไปไม่ทันไม่เป็นไรมือถือก่อนสื่อก็ตะโกนถามเลยตะโกนถามยังไงคะเนี่ยตกลงแล้วเรามองยังไงกับมหาดไทยเราจะเอาไหมคุณพ่อพูดแบบนี้บรรยากาศรัฐบาลมันจะเสียไหม ไม่ตอบไม่ตอบพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยหันไปคุยกับโฆษกบ้างหันไปคุยรัฐมนตรีข้างๆบ้างก็มีคนนึงตะโกนถามตรงๆเลย ถ้าแบบเนี้ย ไอ้ประเด็นเรื่องการครอบงำ แทรกแซง โดยคุณพ่อจะกลับมาอีกหรือเปล่ารถมาพอดีโชคดีรถมาพอดี นายกอุ๊งอิ๊งก็เดินขึ้นรถออกไป สื่อก็ไม่ได้คำตอบ ภาพที่ออกไปมันก็เป็นลักษณะแบบ ที่ผมบอกมันแก้ๆกังๆอ่ะยืนแบบ นักข่าวก็ยืนใกล้ๆเนี่ยเพียงแต่ว่าเขาก็ให้เกียรติเขาก็ไม่ได้มาประชิดตัวมากแล้วก็มีรัฐมนตรียืนกันอยู่ แต่ก็เสียงก็แบบท่านนายกกล่าวว่ายังไงคะเรื่องนี้ฮะ มันดู มันไม่ดี กับนายกไง จะหันมาตอบก็ไม่หันมาตอบซะเป็นเรื่องเป็นราวหรืออะไรยังไง เห็นมีสื่อรายงานว่า มีหันมาพูด สั้นๆบ้างว่ายังไม่รู้เดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนอะไรประมาณนี้นะ รู้อยู่แล้วรับรองรู้อยู่แล้ว ทีมงานต้องรายงานแล้วแล้วก็ iPad ก็มีมือถือก็มี รับรองเลยว่าในฟีดข่าวขึ้นมาเนี่ยข่าวคุณทักษิณให้สัมภาษณ์เรื่องมหาดไทยกับเกษตรเนี่ยขึ้นแน่ๆขึ้นแน่นอน ขึ้นแน่นอนยุคนี้มันมาบอกว่าไม่รู้นี่มันไม่เหมือนยุคคุณชวนนะย้อนไปสมัยก่อนนะสมัยคุณชวนเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะโดนล้อบ่อยเรื่องที่ว่าแบบเวลานักข่าวมาสัมภาษณ์อะไรแล้วก็ เรื่องนี้ยังไม่ได้รับรายงานเดี๋ยวขอผมไปดูก่อนคือยุคก่อนมันยุคอนาล็อกย้อนไป20ปี30ปีมันยุคอนาล็อกไอ้การบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานยังไม่ทราบเรื่องมันยังพอได้ไงแต่ยุคนี้นี่แบบ คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ตั้งแต่สายๆ 10 โมง 11 โมงประมาณนั้น นายกจนเย็นทุ่มหนึ่ง ออกจากสภา จะมาบอกว่าเอ้ยยังไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย โอเคไม่เป็นไรก็ต้องเชื่อเขาแหละเขาบอกไม่รู้ก็ไม่รู้